เหมือนตักปลาคาร์ฟงานวัดไหมนางฟ้า นางฟ้า เฮ้ย เจอเฉย นั่นคือตัวหายาก นี่คือตัวตำนาน ฉันได้ตำนานมาหนึ่งตัว
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel ของที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าโอ้โห เติมเต็มความฝันในวัยเด็กมากๆค่ะทุกคนคะทุกคนเนี่ยเคยฝันว่าแบบอยากจะเจอกับนางฟ้าไหมคะพูดถึงคำว่านางฟ้าอ่ะอันนี้เราถามกันก่อนนะคะ ถามคุณผู้ชมด้วยว่าเราเนี่ยได้ยินเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับนางฟ้าบ่อยไหมในประเทศไทย ไม่ค่อยได้เห็นเพื่อนมาโรงเรียนแล้วจับกลุ่มคุยกันว่า แกเราว่าอยากเจอนางฟ้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนแบบแกเราว่าเจอปอบบ้านเราเรียกกุมารเมื่อกี้มีมีคนบอกว่าอะไรนะ ประเทศไทยเราก็จะแบบพูดถึง
พูดผีปีศาจ
พูดผีปีศาจอ่ะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะก็จะเป็นเจ้าที่ <laughs> ไม่ใช่นางฟ้า แม่ย่านางนะคะศาลตายายอ่ะความเชื่อเนี่ยในวัฒนธรรมไทยเราอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบแบบนางฟ้า fairy น่ารักเหมือนทิงเกอร์เบลติดปีกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งวันนี้เนี่ยที่ซอฟพูดมาคือซอฟไม่ได้จะรีวิวเจ้าที่นะคะซอฟไม่ได้จะรีวิวกุมารด้วยแต่วันนี้เนี่ยเราจะมากับการรีวิวเจนเจนโถจับนางฟ้าจ้า หรือก็คือ Got to Grow Fairy Finder หรือก็คือเครื่องที่จะช่วยให้เราเนี่ยหาตัวนางฟ้าได้นะคะแล้วเราก็จับนางฟ้าเนี่ยใส่ในโถนี้ของเราในแถบอเมริกายุโรปนะคะหรือฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อในวงเด็กๆที่แบบเชื่อเรื่องนางฟ้า นางฟ้าแม่ทูนหัว นางฟ้าฟันน้ำนมก็มีคือนางฟ้าก็จะมีหลาย skill หลาย perk ด้วยนะก็เลยเป็นที่มานะคะของของชิ้นนี้เนี่ยที่ทำเอามาเอาไว้เอาใจนะคะว่าเออเนี่ยบางทีนะเราก็จะได้เจอนางฟ้ามีเจอเรื่องดีๆที่เราเก็บเอามาใส่โหลเอาไว้ได้นะคะให้เป็นแบบความสุขใจนะคะคอนเซปต์คือน่ารักมากเลยซึ่งในแต่ละโถนะคะเขาบอกว่าสามารถตามล่านางฟ้าได้มากกว่า สามสิบ หน่วยอะไรอะองค์ตัวโอ้ยยากเลยเกินคลิปนี้คุณผู้ชมคะถ้าเราเรียกนางฟ้านางฟ้าหนึ่งตึ๊ดควรสรรพนามว่าอะไรดีคะ
เขาบอกว่าองค์อะในลักษณะนาม
องค์เหรอ ลักษณะนามนางฟ้าเรียกว่าองค์
องค์ก็องค์
องค์ก็องค์นะคะอ่ะหรือว่าถ้าใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะพอดีว่าแบบไม่เคยเกิดเป็นเด็กฝรั่งด้วยนะ <laughs> ก็ไม่เคยเรียกนางฟ้าด้วยหน่วยสรรพนามลักษณะนามด้านหลังเขาบอกว่าหนึ่งโถเนี่ยสามารถตามหานางฟ้าได้มากกว่าสามสิบองค์และแต่ละองค์นะคะมีองค์หายากองค์หาง่ายอ่ะเหมือนเล่นพระเครื่องด้วยนะเหมือนมีสายพันธุ์ของนางฟ้าอีกที่อยู่ในโถโถนี้นะคะแล้วคือแต่ละองค์ก็มี skill ตัวเองอีกนะแบบนางฟ้านำโชคเรื่องความรักการเรียนมั่งคั่งมงคลรับทรัพย์ความสุขสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยโอ้ลืมบอกอันเนี้ยเราต้องวิ่งไล่จับด้วยนะจับในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้องเล่นยังไงแต่เขาบอกมาว่าเราอ่ะจะต้องแบบไปไล่จับในสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือตามตัวนางฟ้าให้ได้แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยจับนางฟ้ามาได้แบบซ้ำๆกันเราจะทำยังไงได้บ้างมีทางออกค่ะเพียงแค่เพื่อนของคุณนะคะมีโถนางฟ้านี่เหมือนกันเนี่ยคุณสามารถ trade นางฟ้ากันได้ด้วยเหมือนดิจิมอนดิจิไวสมัยก่อนที่เราสามารถแบบแลก monster ของตัวเองได้แต่นี่เปลี่ยนจาก monster เป็นนางฟ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ ปกติเราเคยรีวิวอะไรมาเยอะมากเลยนะที่เป็นสัตว์เลี้ยงตามจับตามล่าเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าปะแต่อันนี้จับในสิ่งที่มองไม่เห็นคือยังไงหรอลองนึกสภาพว่าแบบฉันเล่นอยู่ดีๆเนี่ยแม่ต้องตกใจไหมตอนกลางคืนอะลูกทำอะไรอยู่จับนางฟ้าอยู่อะไรเงี้ยหรอมีลูกก็ตกใจลูกมีแม่แม่ก็ตกใจมีแฟนแฟนก็ตกใจอันนะอ่ะแล้วนี่แผ่นใสหนึ่งอันนะคะต่อมาค่ะอุ้ยสายห้อยอันนี้เหมือนเรืองแสงได้เลยเป็นสายพันไม้นะคะเอาไว้แบบจับโถนางฟ้าของเราให้มีความแบบ fairy อะไรอย่างเงี้ยนะต้องมีความแบบน่ารักนะคะเดี๋ยวเราประกอบให้ดู เจเดน ได้มาแล้วนี่คือหน้าตาโถของเราวิน่ารักอ่ะเราก็จะพกได้มันหน้าตาเหมือนแบบว่างาน ดี ไอ วาย ช่วงนึงที่ดังมากเลยที่ทำเป็นแบบ unicorn jar rainbow jar หรือว่าแบบที่มันเป็นแบบเป็นไหเป็นโถอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตกแต่งโคมไฟข้างในอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเหมือนมากแล้วคือน่ารักมากเลยนะคะซึ่งหน้าตานะคะด้านบนตอนนี้นี่ก็คือเปิดแท่นหัวใจตรงนี้ได้ด้วยเป็นเปิดฝาโถถ้าแบบนางฟ้าบินปุ๊บปุ๊บเข้าไปก็ต้องรีบปิดเดี๋ยวนางฟ้าหนีอ่า มีสวิตช์นะคะเปิดปิด on off นะคะกด on เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม on อุ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีแสง ฉันจับนางฟ้าได้ตัวหนึ่งเหรอเขาบอกว่าให้เราปิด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 เนี่ยปิด เฮ้ยจับได้หนึ่งตัวเฉยน่ารักจริงๆตอนนี้ถ้าเราปิดไฟตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้สว่างไปด้วยแสงเวทมนต์ของนางฟ้านะคะทุกคนคะซึ่งทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราลองกดดูนะ โอ้คุยกับนางฟ้าได้ อุ้ยป้อนขนมนางฟ้าได้ด้วยเฮ้ยเหมือนทามาโกจิเลยแล้วฉันได้ตัวอะไรมาเฮ้ยฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันได้ตัวหายากหาง่ายตอนนี้เริ่มมีนางฟ้าหนึ่ง องค์ ใช่จ้ะต่อมาคือเจ้าโถตัวนี้เนี่ยเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันมาได้ด้วยนะคะเพื่อดูข้อมูลนะคะเหมือนมีแบบ Yellow Pages โอ้ยเก่ามากเหมือนมีแบบสารานุกรมแบบว่านางฟ้าที่เราจับมาเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นใครพันธุ์อะไรไหนขอดูซะหน่อยสิโอ้โหทุกคนมีเป็นแบบสารบัญนางฟ้า ทุกคนดูยังเยอะเลยอะแล้วคือฉันได้ตัวไหนมา อ๋อแบ่งตามสีได้อันนี้เป็นนางฟ้าสีอะไรคะทุกคนคะอาจจะต้องเบาไฟให้ซอฟนิดนึงค่ะ อันนี้มันสีอะไรอะอ่ะสมมติว่าสีม่วงนะคะไม่เจอตัวไหนที่ตรงเลยอะเขาไม่มีคู่มือการใช้งานมาให้เลยเหรอโอ้ยนี่ไงคู่มือ ไหนขอลองดูคู่มือการใช้งานสักครู่ค่ะ เฮ้ยอะไรนางฟ้าไปนอนนางฟ้าไปนอนทุกคนคะวิธีการเช็คนะคะซอฟไปลองหาข้อมูลมาแล้วค่ะคือว่าเราสามารถสแกน คิว อาร์ code บนโถของเราได้เพื่อเช็คว่านางฟ้าที่เราจับมาได้เนี่ยได้องค์ไหนมาค่ะมันก็จะมีวิธีการเข้าไปอยู่นะคะไปแบบกดค้างปุ่มกลางเป็นหน้าเมนูใช่ไหมคะกดดูคอลเลกชันคือตอนนี้ซอฟมีนางฟ้าแค่หนึ่งองค์ถ้าสมมติว่าซอฟมีสักสามสิบองค์เนี่ยมันก็จะเป็นคอลเลกชันเลยใช่ไหมคะเราก็จะสามารถกดเลือกได้ว่าเราอยากจะเรียกองค์ไหนกลับมาอยู่เล่นกับเราในโถก่อนนี่เท่มากแล้วที่บอกว่าเช็คสายพันธุ์ได้นะคะเนี่ยเราอยู่หน้าตาเขากดมาที่คอลเลกชัน ชึบเจอหน้าเขาแบบนี้นะคะ กด double click นางฟ้าก็จะโชว์ คิว อาร์ code นางฟ้าไฮเทคนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่สแกน คิว อาร์ code ค่ะ เฮ้ย นี่ไง เราอยู่กับนางฟ้าองค์นี้ อ๋อ อันนี้เป็นเงาเหรอ อันนี้คือตัวนางจริงๆ ซึ่งน่ารักมากเลย กด Meet My Fairy โอเค หน้าตาของนางฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวซอฟจะอ่านให้ทุกคนฟังกันนะคะ นางฟ้าองค์นี้นะคะมีชื่อว่า Kiara the Candy Fairy นางฟ้าแห่งขนมหวาน เขาบอกว่า Kiara เนี่ยเป็นนางฟ้าที่หวานเจี๊ยบที่สุดในบรรดาทั้งหมดทั้งมวล นางฟ้าองค์นี้เนี่ยไม่ชอบอะไรไปมากกว่าการที่จะพยายามกินขนมหวานใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็คอยเปลี่ยนวันอันโหดร้ายเลวร้ายของ Best Friend Forever บี เอฟ เอฟ นะคะ ให้วันที่เปรี้ยวที่สุดกลายเป็นวันที่หวานที่สุด สีโปรดของเคียร่าสีชมพูค่ะ Favorite Food คือลูกอม Lollipop นะคะ แล้วเราก็สามารถเขียนโน้ตได้ถึงนางฟ้าองค์นี้ ได้โปรดนางฟ้าช่วยให้คุณพ่อซื้อขนมหวานให้หนูกินเยอะๆด้วยค่ะ อะไรอย่างงี้นี่คือตัวที่หนึ่งที่เราได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบนางฟ้าองค์หาไม่ยากนะ เป็นนางฟ้า basic อะเฮ้ยนางฟ้า basic อยากได้อีกอยากได้นางฟ้าอีกทำอย่างไรนะคะ เรากดไปที่เมนู อุ้ยนางฟ้าอ๋อเราเขย่าแล้วนางฟ้าเกิดอะไรขึ้นด้วย ถ้าเราเขย่าโถแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างด้วยนะ <laughs> นางฟ้าสับสน นี่งงงงงงต่อมาเอ้ยถ้าเราเปิดฝาตอนนี้นางฟ้าจะหายไหมลองไหมลองนะหนึ่งสองสามเปิดฝาหาย เฮ้ยนางฟ้าไม่ออกนะ เอ้า เอ้าอ๋อออกไปแล้วก็กลับมาอะไรเป็นบูมเมอแรงเหรอหรืออาจจะเพราะว่าเรามีอยู่แค่ตัวเดียวเราอาจจะต้องหานางฟ้าองค์อื่นก่อนอ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ กดไปที่เมนูนะคะหาโหมดนี้ค่ะเป็นโหมดตามหานางฟ้าเอาแล้วนะหนึ่งสองสามกด นี่คือตามหาเหรอวิธีตามหานางฟ้าต้องเปิดฝาด้านบนนะคะไม่งั้นนางฟ้าบินเข้ามาไม่ได้เฮ้ยเจอแล้วเหรอ เฮ้ยต้องปิดแล้วเจอแล้วเจอแล้วปิดค่ะ เฮ้ย ไฮสวัสดีคุณคือใครอะ costume คุณดูเป็นนางฟ้าหาง่ายอีกแล้วนะ costume ดู basic อะไปดูแคลร์นางฟ้าเฉยเลยเรามีวิธีการแสดงความรักให้นางฟ้าด้วยนะคะเพียงแค่กดสองปุ่มดอกไม้ตรงนี้พร้อมกันอย่างนี้ค่ะ นางฟ้ารักพอเรามีสองตัวปุ๊บกดคอลเลกชันปุ๊บเห็นไหมคะเราก็จะไล่ดูได้เลยว่าเรามีนางฟ้ากี่องค์แล้ววิน่ารักอ่ะจริงๆมีมินิเกมให้เล่นกับนางฟ้าได้ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตอนนี้ขอตื่นเต้นกับการจับนางฟ้าก่อนนะคะเป็นไงล่ะนั่งอยู่บ้านสแกนหานางฟ้าเนี่ยแหละสแกน คิว อาร์ code หานางฟ้า หุยทำไมสวยอะ costume ไม่เห็นเหมือนที่จับมาเลยอ๋อข้างหน้านี่คือเขายูนิคอร์นเหรอ ฉันนึกว่าหมวกปาร์ตี้วันเกิด เขาบอกว่านี่คือ P the Bubble Gum Unicorn Fairy หรือก็คือนางฟ้ายูนิคอร์นหมากฝรั่งเหรอ Bubble Gum หมากฝรั่ง อ๋อเขาบอกว่านางฟ้าองค์นี้นี่เป็นนางฟ้าที่ชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง เป็นขนมหวานที่โปรดปรานที่สุดของนางฟ้า ซึ่งนางฟ้ายูนิคอร์น bubble gum องค์นี้นะคะ เป็นนางฟ้าที่ได้ลองรสชาติหมากฝรั่งมาแล้วทั่วจักรวาลของนางฟ้าค่ะ ยังไม่มีร่ำรวยเฮงเฮงมงคลเลยที่ฉันพูดถึงไปตอนแรกยังไม่โผล่มานะคะ มีแต่ขนมหวานนะคะตอนนี้นะคะ สีที่ชอบสีชมพู โอเค โอเค How do I know อ่ะ แบบว่ามันหายากมันหาง่ายมัน legendary หรือเปล่าอ่ะโอ้ยนี่ไง อ๋อ มันจะมีวิธีแบ่งประเภทตรงนี้ได้นะคะ ในแอปจะแบ่งเลยว่าแบบเป็น common rare ultra rare legendary seasonal ขอดูแบบตัว common หน่อยนะคะ ทุกคนนี่คือหน้าตานางฟ้าแบบ common ก็คือแฟนตาซีแล้วนะ นางฟ้าหางเป็นปลาเงี้ยเป็นนางเงือกอะนี่แฟนตาซีแล้ว เฮ้ย อะไร โอ้ยดูว่ามันยากมากเลยอะว่าแบบนางฟ้าที่เราจับมาได้อะเป็นนางฟ้าหายากหาง่ายหรือว่าเป็นทั่วไปหรือเป็นแบบตัวเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย anyway ฉันจะจะแบบตามหานางฟ้าก่อนเราจะจับอีก เฮ้ย เจออีกแล้ว เจอง่ายมาก ปิด เป็นบัลเล่ด้วย นางฟ้าแห่งการเต้นเหรอคะ นี่เลย คิว อาร์ code โอ้ นางฟ้า แห่งการเต้นบัลเล่จริงด้วย เดี๋ยวเรามาอ่านประวัตินะคะ Beatrice the Ballerina Fairy เป็นนางฟ้าที่ฝีเท้าเบา เหมือนโจรเลยเอาขโมยเลยที่แบบล่องลอยด้วยความปลื้มปิติแล้วก็ความสง่างามอ่ะก็แบบเต้นบัลเล่ไง เป็นนางฟ้าที่เอาไว้ไป perfect match นะคะ เป็น partner กับ fairy องค์อื่นๆได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเซียนา the Swan Princess Fairy ซึ่งเรายังไม่เจอนะคะ อ๋อ ในแอปพลิเคชันเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าตัวไหนเราหาเจอแล้วนะคะ จากเงาดำเนี่ย จะกลายเป็นรูปนางฟ้าองค์นั้นๆเลย ซึ่งองค์นี้ที่ได้มาคือเป็นองค์ทั่วไปนะ อยู่ในหมวด common ฉันอยากเจอนางฟ้าหายาก ฉันอยากจะรู้มันเป็นอย่างไร ฉันหาต่อแบบไม่หยุดยั้ง เป็นไปได้ไหมว่าณที่นี้ที่เรานั่งอยู่ตรงโต๊ะรีวิวเนี่ย จะมีแต่มวลสารและสัญญาณของนางฟ้าแบบสัญญาณปกติ common ถ้าฉันอยากได้ของหายาก ฉันอาจจะต้องไปดาดฟ้าไปสื่อสารกับ ยู เอฟ โอ อ๋อ เราต้องสวด เราต้องแบบตั้งมั่นตั้งจิตอธิษฐาน เอาล่ะนะ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เจอนางฟ้าหายากลืมเปิดปาก เจอนางฟ้าขอตัวหายาก ตัวหายากจะตัว เจอง่ายกว่าที่คิด ตัวหายาก ใครมา เห็นแสงไหม เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ตัวเดียวกับตัวแรกหรือเปล่านะ อ๋อ เมื่อกี้ยังจับไม่ได้ แค่บังเอิญเจอตัวเดิมกลับมาอุ้ยยากอ่ะนี่ในคอลเลกชันเรายังมีแค่สามองค์เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าได้ซ้ำมาก็คือถือว่าไม่ได้ ไม่ยอมไม่ยอม แต่ฉันจะต้องเปิดหาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม นางฟ้าเหมือนตักปลาคาร์ฟงานวัดไหมนางฟ้า นางฟ้า เฮ้ย เจอเฉย เฮ้ย นางฟ้าห้อยหัว นี่นี่นี่สแกนก่อนเลย หน้าตานางฟ้าที่เราจับมาได้นะคะ อยู่ในนี้ไม่ห้อยหัวนะ ชื่อดอม <laughs> ดอมที่ซิ่งอะนะ
Family. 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 I'm Groot.
เขาบอกว่าดอมเนี่ยผ่อนคลายอยู่เสมอแม้ว่าเธอจะหัวกับหาง นางฟ้าองค์นี้มีสติในทุกสถานการณ์เสมอแบบ remain calm อ๋อหายใจเข้าลึกๆแบบ มีสติอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะนางฟ้าแห่งสตินะคะ เหมาะมากกับพวกช็อปเดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สติสำคัญมากนางฟ้าองค์นี้เลย สิ่งที่นางชอบก็คือการว่ายน้ำและก็มีเพื่อนสนิทเป็นโยคะ fairy ค่ะ อยากเห็นหน้าเพื่อนเลยเป็นหน้าเพื่อนเป็นยังไงอะหลังจากที่เรานะคะจับมาได้ถึง สี่ องค์ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะคะ วิธีการสมมติแบบคิดถึงนางฟ้าองค์แรกที่เราจับไปกดเข้าไป collection นะคะ เลือกองค์ที่เราอยากจะเจอ เช่นองค์นี้เราก็กดคลิกหนึ่งที นางฟ้าก็จะมีการแบบเปลี่ยนเวรกันนะคะ ฮัลโหล แล้วก็กลับมาหาเราใหม่แบบนี้เป็นต้น มีโหมดเกมให้เล่นด้วย นี่คือเราต้องหลบหรือว่าเราต้องต้องโดน โอ้ ต้องหลบ ฉันยังอยากเจอนางฟ้าอีก ฉันลงไปจับนางฟ้าใต้โต๊ะดีไหมนะ ทุกคนรอบนนี้เขาจะไปตักมาจากใต้โต๊ะ เฮ้ยโกยปุ๊บได้ปั๊บ ทำไมจอมืดอ่ะ เอาซ้ำอ่ะ หรือแบบสายพันธุ์นี้อยู่บริเวณนี้เยอะไหมเหมือนเล่นเกมเปิดโลกเนาะ เกมแบบเอาตัวรอดอะแมปตรงนี้ก็จะเจอแต่นางฟ้าองค์นี้อะไรอย่างเงี้ย ฉันขอไปจับนางฟ้าตรงมุมนี้ เจอแล้ว เฮ้ย สีไม่เหมือนเดิม ทุกคน สีเขียว สีเขียว ในนางฟ้าเขียวเปล่าปิดฝา ห้อยหัวอีกแล้ว เฮ้ย หมุนได้ทำไมนางฟ้าท่ายากจังอะคือจะบอกว่าใน Gallery Collection อะซอฟป่าให้ดูนางฟ้าทั่วไปอะไม่กลับหัวกันนะ การที่ซอฟเจอนางฟ้าองค์ที่กลับหัวมาใส่ในไหของเราเนี่ยแสดงว่าฉันเจอตัวหายากอะค่ะอ๋อก็มีกลับหัวบ้างนะแต่ก็ไม่เยอะนะ คุณเป็นใครคะแนะนำตัวกันก่อน เจอแล้ว เป็นเพื่อนกับองค์ก่อนหน้านี้ไหมที่ชอบเต้นบัลเล่ต์เพราะนางดูชอบเต้นบัลเล่ต์แต่เป็น way ที่แบบ upside down ดิฉันขออ่านประวัตินะคะ นางฟ้าชื่อดอร่า นางฟ้าแห่งความเวียนหัว เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ ดอร่าเนี่ยใช้เวลาส่วนมากในการอยู่แบบกลับหัวกลับหางนะคะ ซึ่งนั่นทำให้บางครั้งเนี่ยหล่อนก็รู้สึกแบบเวียนหัวค่ะ เขาเขียนอย่างเงี้ยแต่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 นางเนี่ยก็ชอบที่จะทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้นะคะแม้ว่านางเนี่ยจะแบบเวียนหัวก็ตามค่ะไม่ว่าเราจะทำงานทำอะไรเราก็ต้องแบบ keep busy เข้าไว้นะคะ hobby ของน้องน้องแล้วนะนางฟ้าแล้วเป็นน้อง hobby ของนางคือการเล่นยิมนาสติกอ๋อก็ว่าจะเวียนหัวเนาะเพราะว่าเลือดสูบฉีดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอย่างนี้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิด dizzy ทำให้เวียนหัวจะเกิดอะไรขึ้นอะที่เราเขย่าแล้วเขาสับสนอะงงๆแล้วถ้า dizzy เขย่าอะ <laughs> ขาอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเฮ้ยเราให้ตากล้องเราข้างหลังกล้องได้ลองแบบจับดีกว่าเผื่อเราเจอตัวประหลาดประหลาดตรงตรงแถวแถวที่ที่พวกคุณนั่งกันอยู่คุณไปหาแถวแถวหลังกล้องคิดว่าจะเจอตัวไหน เฮ้ยจับได้เฉยเลยอะขึ้นบันไดไปเจอด้วยเฮ้ยสีอะไร เฮ้ยใครหรอ เฮ้ยนางฟ้าป้อมล่อมน่ารักนี่นางฟ้าหรือว่าต้นไม้ตามสวนสาธารณะนะมี คิว อาร์ code ให้ดูสายพันธุ์ได้ด้วย <laughs> อะไรกันบอกทีว่านี่คือองค์เดียวกันเหรอคะ น่ารักมากเลยอะสวยอะเราชอบอะชุดขาวๆแล้วสีผมสวยเนาะน่ารักน่ารักขอดูประวัติค่ะคนนี้ชื่อโอลิเวีย Orchid Fairy นางฟ้าแห่งแบบกล้วยไม้เป็นนางฟ้าที่ unique ที่จะให้ความรักและให้กลิ่นไอของดอกไม้สีโปรดคือสีม่วงโอเคเอาอีกจับอีก ฉันจะจับตรงนี้หน้ากล้องนี่แหละ อืมอุ้ยจับได้ด้วย เฮ้ยหัวอีกแล้วตัวใหม่ด้วยนะเฮ้ยเราก็เจ๋งเนาะเจอนางฟ้าแปลกๆเต็มเลยอะคือจริงๆอะเห็นป่ะรูปเดียวกันเลยแต่คนละสีอะแล้วเขานับเป็นคนละองค์อะหมายความว่าไงอะอ่ะงั้นเราลองสแกน คิว อาร์ code อันนี้ดู คนละตัวจริงด้วยชื่อฟิลลี่นางฟ้าแห่งการพลิกด้านนางฟ้าองค์นี้ชอบที่จะพลิกด้านกระโดดฟลับแฟลปแล้วก็บินไปมารอบๆในอาณาจักรนางฟ้า ชอบที่จะอวดพลังใหม่ๆให้กับเพื่อนสนิทของเธอชอบสีชมพูของกินที่ชอบบราวนี่นางฟ้ากลับหัวลองเล่นเกมค่ะ ก็เหมือนกันนี่ใช่ไหม มีเกมเดียวเหรอ เพลงคือกล่อมมากมีอยู่เกมเดียวนะคะที่เราเห็นตอนนี้นะคะมือปริศนา มือปริศนาเราไปจับนางฟ้าแถวนั้นให้หน่อย
ให้ไปจับที่บ้านใช่ไหม
ไปแถวนั้นก่อนแล้วค่อยเปิดฝาพอจับได้แล้วค่อยเอามาที่นี่แล้วค่อยมาปิดฝาหน้ากล้อง
เปิดไงอ่ะ
ไปเปิดตรงนู้นหัวใจขึ้นใช่
อ๋อ ลงไปข้างล่าง
เขาวิ่งไปสวนหลังศัตรูเลยนะคะทุกคน
ไปไกลเลยนะ
เฮ้ยเจอแล้วเหรอที่
ตัวแลด้วย
รู้ได้ไงว่าตัวแล
ไม่รู้ว่ามีสีเขียววิ้งวิ้งอ่ะ
ปิดก่อนปิดก่อนอย่านางหนีหน้าตาดูธรรมดานะเดี๋ยวนะเราขอเช็คก่อนเพราะว่านางฟ้าเริ่มเยอะเริ่มเริ่มงงเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยองค์ไหนคือใครนะสแกน คิว อาร์ code เฮ้ย สวยจังอะสวยมาก เราอยู่กับนางฟ้าที่ชื่อว่า River หรือแม่น้ำนะคะ เป็นนางฟ้าแห่งความผ่อนคลาย อ่านใจความรวมๆก็คือว่านางเป็นนางฟ้าที่คอยเตือนสติเพื่อนนะคะ ให้หายใจแบบลึกใหญ่ๆ แบบ big deep breath นะคะ แม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังจะอยู่ในภาวะที่เครียดแล้วก็กดดัน เป็นนางฟ้ารีแลกซ์
นี่ซอฟมันเป็นเป็นนางฟ้าของเราเลยนั่นน่ะ
ฮะ ดีใจไหม
ดีใจเพราะว่ามันเป็นนางฟ้าริเวอร์ไง
แล้ว
ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยทุกคน หน้าแอปเราสามารถจับนางฟ้าเขย่าอย่างนี้ได้ด้วย
พอแล้วนางฟ้าบอกพอแล้ว
เสียงนางฟ้าคือหัวเราะแบบกำหมัดอะเข้าใจปะอีกหนึ่งโหมดนะคะที่ซอฟบอกว่ามันน่ารักมากๆเลยก็คือว่าเราเนี่ยสามารถ trade นางฟ้าได้นะคะ มันจะมีโหมดเมนูนี้ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องมีโถเนี่ยสองอัน คือเรามีหนึ่งอัน เพื่อนมีหนึ่งอัน แล้วก็แบบมาแลกเปลี่ยนเพื่อนบ้านกันได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแบบมันน่ารักมาก แต่วันนี้เราจะสาธิตไม่ได้นะคะ เพราะว่าซอฟมีอยู่อันเดียว ทุกคนซอฟไปเช็คมาแล้ว จริงๆ แล้ววันนี้เราจับตัว ultra rare ได้ตั้งหนึ่งตัวเลยนะ ที่เราจับมาได้นะคะ นั่นก็คือตัว River the Relaxation Fairy ไง ที่เราบอกว่าเป็นนางฟ้าแห่งความ relax เป็นเหมือนแบบแม่น้ำอะไรอย่างนี้ นั่นคือตัวหายาก เฮ้ยหรืออันนี้ Legendary อันนี้ Legendary นางฟ้าแม่น้ำนี่คือตัวตำนาน ฉันได้ตำนานมาหนึ่งตัว สุดยอด และ Ultra Rare เนี่ย เราได้มาถึง สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวที่ซอฟแอบไปจับตอนแบบไม่ได้ถ่ายกล้อง เราดันจับมาได้นะคะ สอง ตัวก็จะมีตัว Rainbow ค่ะ แล้วก็จะมีน้อง Baby สองตัวนี้เป็น ultra rare นะคะ แล้วก็ได้ rare มาบ้างประปรายนั่นนี่นู่น แต่ว่าตัวที่หายากที่สุดนะคะ อย่าง seasonal นี่ยังหาไม่พบนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราอิ่มอกอิ่มใจและเราได้ตัว legendary เราได้ ultra rare ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง โอ้โห สุดยอดเลย เสียดายอะโถมันน่าจะเป็นโคมไฟได้ด้วยเนาะไว้ตั้งหัวนอนเนี้ยเพราะว่ามันคงจะน่ารักมากๆเลยอะหรือว่าแบบถือแล้วมีไฟ เป็นโคมไฟเวลาถือตอนกลางคืนไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้มีกิมมิคสว่างๆน่ารักน่ารัก เอาละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในวันนี้นะคะ กับ Got to Glow Fairy Finder <laughs> โถจับนางฟ้า น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าใครชอบการรีวิวของซอฟในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ กดติดตาม subscribe YouTube ช่อง SoftpomzChannel จะได้ไม่พลาดนะคะ รีวิวเด็ด ๆ จากซอฟก่อนใครเลยค่ะ อยากเห็นซอฟเอาอะไรมารีวิวให้ดู สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือว่าแบบชอบของชิ้นนี้ยังไงกันบ้างมาเมาท์มอยแลกความคิดเห็นกัน คอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะคะ ดูรีวิวกันต่อเนี่ยก็ดูได้ที่ด้านนี้นะคะ หรือแวะไปดูช่องซอฟปอมคอนเทนต์สนุกสนานอีกเพียบนะคะ entertainment ก็ดูที่ด้านนี้ซอฟปอมมี สอง ช่องนะคะฝากกดติดตาม <laughs> ทั้งสองช่องรักทุกคนค่ะ